ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำค่ะ ทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทำการแยกคัดพันธุ์ปลานิลบรรจุลงถุงเตรียมการแจกจ่ายให้กับประชาชนต่อไป ตามโครงการทหารพันธุ์ดี เลี้ยงปลาในบ่อดิน เพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาดำเนินการให้เห็นผลเป็นรูปธรรม ณ บ้านน้ำตกพัฒนาหมู่ 7 ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลเจ้าหน้าที่ขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการทำท่อนถ่าน อัดแท่ง ผลิตอาหารสัตว์เพื่อเป็นการลดต้นทุน จัดทำแปลงผักกางมุ้ง และเก็บผลผลิตไข่ไก่ ส่งโรงประกอบเลี้ยงนะคะ ณ ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 52 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการคัดแยกลูกพันธุ์ปลานิลจิรดา เพื่อเตรียมการแจกจ่ายให้กับประชาชนทั่วไป ได้นำไปเพาะเลี้ยงในพื้นที่ของตนเอง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2566 ณ ตำบลตาเป็ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองค่ะ ไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ